ครับสมาชิกสวัสดีครับสมาชิกเก่า Differ นะครับเอ่อ Differ ทริปนี้เป็นทริปเอ่อล่าสุดที่เรามากันที่เกาะสีชังนะครับจังหวัดชลบุรี มาถึงนี้กันประมาณเที่ยงๆนะครับอันนี้เป็นจุดชมวิวที่สองที่เรา มาเดินเล่นกันนะครับจุดชมวิวที่มันสร้างใหม่สังเกตด้านหลังบรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นนะครับแดดไม่ค่อยร้อนมีทะเลด้านล่าง ตรงนี้เป็นจุดชมวิวซึ่งไม่มีรั้วนะครับยืนอยู่ที่ริมกำแพงได้เลยค่อนข้างสวยมาก อากาศด้านหลังนะครับเป็น คล้ายๆกับวิวที่ทะเล ตรงนี้มากันประมาณสิบชีวิตนะครับ ดูด้านหลังนะครับตอนนี้กำลังพากันถ่ายภาพสไลด์ นะ มาก ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ โมดไม่ใช่โมดนะต้นครับ หนึ่งรอบพอดีครับ
เข้าไปหน่อยเจ้